อมรัตน์ชี้กรณีป้านาหากผู้นำมีสติปัญญาจะมีวิธีการรับมือกับผู้เห็นต่างอย่างเหมาะสมซัดประยุทธ์จันทร์โอชาไร้วุฒิภาวะไม่เหมาะสมกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2566 คุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่ตำรวจเข้าจับกุมป้านาวันธนาโอทองโดยใช้กำลังเกินกว่าเหตุขัดขวางการแสดงออกทางการเมืองและมีการตั้ง3ข้อหาหนักโดยอมรัตน์กล่าวว่าตนเข้าใจความจำเป็นของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของผู้นำแต่การใช้ความรุนแรงปิดปากฉุดกระชากลากถูกับผู้หญิงผู้สูงอายุคนเดียวต้องถามว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมหรือไม่ ทั้งนี้หากประยุทธ์เป็นผู้นำที่มีสติปัญญา ควรมีการซักซ้อมทำความเข้าใจกับทีมงาน ว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินควรมีแนวทางปฏิบัติอย่างไรต้องมีการเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจและใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักอย่างเหมาะสมไม่ใช่มุมมองแบบทหารมองเพื่อนร่วมชาติที่มีจุดยืนทางการเมืองคนละขั้วเป็นอริราชศัตรูแบบที่มองภัยจากนอกประเทศส่วนประเด็นการตั้งข้อกล่าวหาหนักต่อป้านาว่าขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตนอยากถามว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไปตรวจราชการที่อำเภอบ้านโป่งครั้งนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือใช้ตำแหน่งนายกเป็นข้ออ้างไปติดตามงานเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองเพราะรู้กันอยู่ว่าบ้านโป่งเป็นเขตที่สสย้ายพรรคจากประชาธิปัตย์ไปซบรวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาส่วนประเด็นที่พลเอกประยุทธ์ กล่าวหาคนชู3นิ้ว ว่าให้ไปหาหมอคุณอมรัตน์ได้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ ก็รู้นี่ว่าประชาชนมีที่มารอพบท่านเพราะต้องการอะไรบางอย่างเลยต้องถามว่าเมื่อทราบแล้วในฐานะผู้นำเคยออกมารับฟังพวกเขาบ้างไหมและนี่ขนาดกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งหาเสียงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยและวิธีคิดวิธีทำทั้งที่มีบทเรียนอยู่แล้วการที่นักการเมืองซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะไปที่ไหนจะมีคนสนับสนุนเห็นด้วยคัดค้านเป็นเรื่องปกติแต่การใช้อำนาจปิดปากผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีภาวะผู้นำในการจัดการเรื่องพวกนี้เลยวันนี้กำลังจะออกมาจากหมวกผู้นำเผด็จการมาลงสนามเลือกตั้งแล้วยังละนิสัยเดิมไม่ได้อยากถามว่าคนที่ไม่มีภาวะผู้นำแบบนี้สมควรเสนอตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คุณอมรัตน์ตั้งคำถามสุดท้ายคุณอมรัตน์กล่าวว่าการแสดงออกเช่นนี้ของพลเอกประยุทธ์สะท้อนให้เห็นตัวตนของพลเอกประยุทธ์ว่าลุแก่อำนาจเป็นผู้นำที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยมมีลักษณะโอหังคลั่งอำนาจตรงตามญัตติฝ่ายค้านที่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจและคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆจนถึงวันเลือกตั้งช่องคอมเมนต์ของคุณก็ปิดจะให้ประชาชนไปแสดงออกที่ไหนอยากให้เปิดช่องคอมเมนต์ประชาชนจะได้ไม่ต้องมาตะโกนในโลกโซเชียลมีเดียคุณปิดช่องคอมเมนต์ประชาชนพูดผ่านตัวแทนในสภาก็โดนประธานปิดไมค์คิดหรือว่าวิธีนี้ใช้สยบประชาชนแจ้ง3ข้อหาหนักเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดูวิธีนี้ไม่ได้ผลเพราะความอึดอัด คับข้องใจทำให้วิธีการนี้จะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ก้าวข้ามความกลัวเพราะความคับแค้นที่สะสมมานานการปกครองด้วยความกลัวใช้ได้ผลแค่ระยะหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทุกคนจะสยบยอมให้กับอำนาจของพลเอกประยุทธ์คุณอมรัตน์สสก้าวไกลกล่าว
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย จากสถานีข่าวการเมืองทีวีราษฎร